หนุ่มสุดเครียดเงินเดือน 12,000 บ้านแฟนเรียกสินสอด 500,000 ถามชาวเน็ตกู้เงินมาแต่งดีไหมเหล่ากูรูแห่คอมเมนต์สนั่น วันนี้ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปที่เว็บไซต์พันทิปกันค่ะซึ่งมีกระทู้ที่ถูกพูดถึงอย่างมากเลยนะคะซึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งค่ะเขาได้ออกมาตั้งกระทู้นะคะว่ากู้เงินมาแต่งงานดีไหมครับคือผมอายุ 20 ครับเพิ่งติดยศจบนายสิบมาใหม่แฟนผมอายุ 25 ครับคือทางบ้านเขาเรียกสินสอดมา 500,000 บาทครับแล้วเขาเองก็บอกว่าเขาไม่อยากมีลูกตอนอายุมากครับให้ผมรีบมาขอถ้านานเกินไปเขาอาจไม่รอผมได้เงินเดือน 12,000 บาทเองครับผมโอนเงินให้เขาใช้เดือนละ 7,000 บาทเพราะเขาบอกว่าถ้ามีแฟนเราต้องลำบากเขาจะมีไปทำไมเงินเก็บเดือนละ 3,000 เหลือกินเหลือใช้อยู่ 2,000 บาทครับผมคิดว่าเก็บเดือนละ 3,000 อีกชาติก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะถึง 500,000 เลยคิดว่าจะกู้ครับแต่เพิ่งจบใหม่น่าจะกู้ได้ไม่ถึง 500,000 อีกแหละแต่ก็รักเขามากซึ่งหลังจากกระทู้นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะก็มีหลายคนเลยค่ะได้เข้ามาเตือนสติหนุ่มรายนี้เป็นจำนวนมากโดยความเห็นส่วนใหญ่จะออกไปในทิศทางเดียวกันนะคะว่าถ้ายังไม่พร้อมก็ไม่ต้องรีบแต่งถ้าแต่งแล้วเป็นหนี้อย่าแต่งเลยรักมากขนาดมีอะไรขายให้หมดบ้านที่ดินอนาคตอยู่กันไม่ได้เป็นหนี้หัวโตคนเดียวคอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าสูญเสียกันมาเท่าไหร่แล้วกับการกู้เงินมาแต่งงานตัดใจและ move on คอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าแล้วได้คิดต่อไหมว่าถ้ากู้ 500,000 เมื่อไหร่จะใช้หนี้หมดชีวิตคู่ที่เริ่มต้นด้วยหนี้ก้อนโตมองเห็นอนาคตเลยค่ะคอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าทรัพย์สินมูลค่าเสื่อมสูงไหนจะค่าใช้จ่ายรายเดือนไหนจะต้องทนความลำบากอีกไม่รู้เท่าไหร่แถมอายุเกิน5ปีคิดสภาพดอกไม้บานมา5วันตัดใส่ใจกันเดี๋ยวมันก็เหี่ยวเดี๋ยวเราไปเจอดอกใหม่ก็อยากเด็ดดมอีกคราวนี้ก็จะลำบากกินเกียงไปไม่ต้องแต่งหรอกคอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่ารักเขามากก็อย่าลืมรักตัวเองด้วยนะคะด้วยความเป็นห่วงเป็นมนุษย์ดีๆน่ะดีอยู่แล้วจะไปเป็นตู้ ATM ทำไมเราไม่แนะนำให้กู้เงินมานะคะราคาค่าตัวผู้หญิงคนนี้สูงเวอร์มากไม่คุ้มค่ะคอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าคุณติดยศนายสิบเทมีสวัสดิการสาวอื่นอยากได้คุณคุณจะไปลำบากเพื่อคนคนนี้ทำไมสมมุติอายุ30คุณเป็นจ่าทีนี้สาววิ่งใส่ส่วนผู้หญิงคนนี้ก็อายุ35แทบจะมาเป็นฝ่ายให้สินสอดคุณเชื่อสิคอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าหมดตัวแน่นอนงานนี้เงินหมดสาวก็เทแล้วดูท่าอยากมีผัวแล้วสบายวันไหนหาเงินมาให้สาวไม่ได้จะเหลืออะไรถ้าเริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยการติดลบอย่าหาทำกี่ชาติใช้หนี้หมดเพราะดูแล้วมีแววต้องหาเงินคนเดียวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้างคะอย่าลืมเล่าให้กันฟังด้วยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจาก thethaiger.com ขอบคุณค่ะ